สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า สวัสดี FC นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ นี่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่อากาศดีเลยนะคะน่านอน น่านอนมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โอเคมาไม่นอกเรื่องแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เจนพามาอยู่กับน้อง Commuter นะคะ หรือว่ารถตู้ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ 3.0 นะคะ ปี 2014 นะคะ body สีขาวนะคะโฉมสีขาวคันนี้นะคะ มีคันเดียวด้วยนะคะ นี่เห็นไหม มีสีขาวนะคะ คันเดียวอยู่ในดงสีบรอนซ์นะคะ เจนก็เลยมาขออยากขายเอาง่ายๆเลยวันนี้เรามาขายของนะคะ ก็เดี๋ยวไม่รอช้านะคะ นี่สตาร์ทรถรอแล้วมาเดี๋ยวไปดูนะคะ ภายด้านในรถกันดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะ ตัวรถตู้คันนี้นะคะ ก็เป็นตัว Commuter เนาะเครื่อง 3,000 นะคะ ไฟหน้านะคะ ใสเลยใสกิ้งเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นแบบ2ชั้นนะคะ แบบนี้ก็คือสีโครเมียมนั่นแหละตามสไตล์นะคะของตัวรถตู้นะคะ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะคะ body สีขาวแบบนี้นะคะคันนี้ก็เป็นรถนะคะปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรา เอาเข้ามานะคะทางล็อตนะคะ ในส่วนของตัวปี 14 นะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะเราเจอนะคะ ในส่วนของความต้องการดีกว่าเรียกว่าความต้องการนะคะของลูกค้าที่เขาไม่ได้เน้นปีที่มันสูงมาก นะคะ ก็อาจจะปี 13 14 นะคะคันนี้ก็น่าจะถูกใจนะคะ น่าจะตอบโจทย์นะกับใครหลาย ๆ คนนะคะ ที่กำลังหารถปีประมาณแบบไม่สูงมากเนาะคันนี้ก็จะเป็นปี 2014 นะคะ body สีขาวแบบนี้นะคะคันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเจนพาไปชมนะคะ แล้วก็ ราคาตั้งขายน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ 679,000 บาท นี่นะคะ นี่กระจกไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างก็ยังคงเดิมนะคะยังยึดตามสโลแกนเดิมอยู่แล้วนะคะในส่วนของตัวไม่มีชนหนักเนาะไม่มีตัดต่อตัวรถนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้เจสตาร์ทรถอยู่แล้วนะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นตัวนี่กระจกพับก็เป็นปรับไฟฟ้าเนี่ยเห็นไหม นะคะ ก็เป็นพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ 116,000 กว่ากิโลนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะไม่กรอไมล์แน่นอนนะคะคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะด้านบน ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กรอไมล์แน่นอน มาเดี๋ยวมาดูแผงประตู นะคะ จุดร่องรอยเนาะเม็ดอาร์ตนะคะที่ยิงมาจากโรงงานก็ยังคงเดิม นะคะยางได้เป็นยางดันลอบ นะคะปี 2021 นะคะคันนี้ ได้เป็นยางดันลอบปี 21 นะคะ นี่ 2021 นะคะ สัปดาห์ที่ 6 นี่ค่ะซุ้มล้อนะคะ ก็ไม่มีสนิมเนาะไม่มีสนิมขึ้นเกลอะกังนะคะ ความสมบูรณ์นะคะ ก็ อยู่ในสภาพที่โอเคนะคะ พร้อมใช้งาน แต่ขออนุญาตปิด กุญแจได้เป็นรีโมทแบบนี้นะคะ พร้อมกุญแจสำรองนะคะหนึ่งดอก มาจากศูนย์โตโยต้าเลย นะคะ ขออนุญาต โอเค เดี๋ยวไปดูนะคะ เบาะเบอะเนาะภายด้านในอ๋อเดี๋ยว ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวขออนุญาตเปิด แป๊บนึง ไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะ รีวิวกันแบบเรียวๆนะ คะ ไม่มีการตัดต่อนะคะ ก็ให้เห็นเลยนะ มาทางฝั่งของผู้โดยสารนะคะ เบาะหนังนะคะ สีเทา หลังคาเดิมนะคะ แอร์เดิม คาเดิม แอร์เดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ขออนุญาตขึ้นนิดนึง อ่ะ เบาะภายด้านในของคันนี้นะคะเขาเรียกว่าเบาะหุ่นยนต์ นะ หรือว่าเบาะ robot นี่แหละ รูปทรงนะคะ เป็นแบบว่าหุ่นยนต์เนาะแล้วก็ได้เป็นเบาะหนังนะสีเทาอ่อนๆนะคะ แถว3จะเป็น แบบพับขึ้นได้นะคะ สามารถวางของ ได้อีกนะคะสำหรับไปทัวร์นะคะ หรือว่าจะใช้ในครอบครัวก็ดีนะ โอเคเลยนะคันนี้ นั่งได้นะคะ เยอะเลยนะคะสำหรับ ใครนะคะ ที่กำลังหารถตู้นะคะ รถใช้งาน ไม่ว่าจะใช้เป็นรถ ใช้ในครอบครัวก็ดีเนาะหรือว่าเป็นทัวร์ก็ดีนะคะ เพราะว่าราคาไม่ถึงแตะ700,000นะคะ เพราะว่ารถที่เจนอะรถแบบ คือมันจะไม่มีปี15ไงถ้ามีก็คือปี16เลย ปี16 17 18เลยทีนี้แน่ในส่วนของตัว ราคาเนาะรถปี16 17 18คือมันแตะหลัก700,000ไปเลยใช่ไหมคะทีนี้นะในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยที่ราคาที่อยู่ที่ประมาณ600,000เนี่ย คันนี้นะคะอยู่ที่679,000นะคะ ก็ยังไม่ถึง700,000นะคะ แล้วก็ได้รถนะคะ สภาพที่มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เนาะแล้วก็เลขไมล์นะคะ ก็ใช้ได้ไม่เยอะเลย ใช้ไปไม่เยอะนะคะ ใช้ต่อได้อีกยาวๆนะคะ เครื่องเขาแน่นอยู่แล้วเนาะสำหรับ โตโยต้านะคะสำหรับ สาวกโตโยต้านะคะ ก็น่าจะทราบกันดี นะคะ ก็ วันนี้ก็มาแบบพอหอมปากหอมคอแล้วกันเนาะ679 ใช่ไหมคะคันนี้นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 นะคะสำหรับไม่ได้ใช้เงินออกรถนะคะสำหรับฟรีดาวน์นะคะ อาจจะจัดได้ยอดอยู่นะคันนี้จัดได้ยอดอยู่จัดได้ยอด ประมาณแบบไล่ๆกับตัวราคาของรถนะคะ แต่ในส่วนของตัว ค่าใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่ามันสามารถเอาไปรวมกับในยอดจัดได้ไหมนะคะ แล้วก็โจทย์ของลูกค้านะคะ เป็นยังไงก็โทรมาปรึกษาเจนได้เลยนะคะ เนาะ ก็ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายนะคะ เกษตรกรนะคะฟรีแลนซ์นะคะ ค้าขายออนไลน์นะคะ ขอแค่มีแบบสต็อกสินค้านะคะ หรือว่าอาชีพไหนนะคะ พนักงานนะคะ มีหนังสือรับรองนะคะ รับเงินสดหรือเป็นพนักงานที่เป็นสลิปคาร์บอนนะคะ ก็โทรมาหาเจนได้เลยนะคะ อายุงานเท่าไหร่นะคะ ขอแค่ผ่านโปรนะคะ สามารถซื้อรถได้เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะจ๊ะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ